ราชวงศ์โรมานอฟเป็นราชวงศ์ที่ปกครองบนพื้นแผ่นดินรัสเซียอันกว้างใหญ่ไพศาลมาเป็นระยะเวลานานหลายร้อยปี และยังเป็นราชวงศ์ที่ปกครองพื้นแผ่นดินรัสเซียแห่งนี้เป็นราชวงศ์สุดท้ายด้วย ในช่วงที่จักรวรรดิรัสเซียยังคงมีอานุภาพและมีความชอบธรรมในการปกครองประเทศนั้น สถาบันพระเจ้าซาร์ของรัสเซียถือได้ว่ามั่นคงและแข็งแกร่งมากที่สุดในบรรดาประเทศที่มีระบบกษัตริย์ของยุโรปเลยทีเดียว ประชาชนทุกหย่อมหญ้ามองว่าพระเจ้าซาร์นั้นคือพ่อของแผ่นดิน คือคนที่บรรเทาทุกข์สุขของประชาราษฎร คือคนที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้เสมอ แต่แม้ว่าสถาบันจะแข็งแกร่งมากเพียงใด ก็ย่อมจะมีคนต่อต้าน เพราะจักรวรรดิรัสเซียนั้น แม้ว่าจะเป็นมหาอำนาจที่ชาติในยุโรปหลายชาติต่างเกรงกลัว แต่อย่างไรนั้น ด้วยความใหญ่โตของรัสเซีย รัสเซียได้ก้าวเข้าสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมช้ากว่าประเทศอื่นในยุโรปทั้งหมด อีกทั้งความเหลื่อมล้ำของชาวรัสเซียก็ยังสูงมากอีกด้วย คนจนในรัสเซียนั้นแทบจะไม่มีข้าวกิน แต่พวกเชื้อพระวงศ์ต่างเสวยสุขอยู่ในพระราชวังในกรุงเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ชาวรัสเซียจำนวนมากมีสถานะยากจน และต้องเข้าเมืองมาเป็นแรงงานราคาถูก เพราะมีชีวิตที่ดีกว่าอยู่ในชนบท อย่างไรนั้น ไม่ว่าจะเป็นคติดั้งเดิมหรือเพราะชาวรัสเซียไม่มีการศึกษาอย่างไรไม่ทราบ พวกเขาไม่ได้โทษพระเจ้าซาร์ เพราะพวกเขามองว่าพระเจ้าซาร์นั้นคือพ่อ พ่อของแผ่นดิน พวกเขาทำได้เพียงแค่ก้มหน้าก้มตาทำงานโทษชะตาชีวิตของพวกเขาเท่าที่จะทำได้เท่านั้นเอง แม้ว่าด้วยสถานะที่ตกต่ำสุดขีดของชาวรัสเซีย จะทำให้มีนักปฏิวัติจำนวนมากพยายามโน้มน้าวแรงงานให้เข้าร่วมคณะปฏิวัติ แต่พวกเขามักจะไม่ทำ เพราะพวกเขากลัวว่าสถาบันพระเจ้าซาร์จะเป็นอะไรไป และนั่นทำให้โอกาสของคณะปฏิวัติในการเปลี่ยนแปลงการปกครองของรัสเซียนั้นเกือบจะเป็นศูนย์ อย่างไรนั้นสภาพของแรงงานรัสเซียที่เป็นได้แค่แรงงานราคาถูกในโรงงานที่เพิ่งจะสร้างตามการปฏิวัติอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นในประเทศนั้น พวกเขาทำงานอย่างหนักแม้ว่าจะได้รับค่าแรงเพียงแค่น้อยนิด ไม่มีสวัสดิการรองรับ และถูกเหยียดหยามจากบรรดาชาวรัสเซียด้วยกันว่าเป็นพวกไร้สมอง เป็นพวกคนจน เกิดเป็นปัญหาเรื้อรังเกิดขึ้นจนรัฐบาลพระเจ้าซาร์นั้น ต้องผ่อนปรนกฎหมายแรงงานบางอย่างเพื่อลดความขัดแย้ง อย่างไรนั้นแรงงานจำนวนมากยังคงมีชีวิตอยู่แบบเดิม ไม่ได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น และไม่ได้รับสวัสดิการที่ดี แต่สิ่งที่รัฐบาลให้มาคือแรงงานนั้นจะได้จัดตั้งสหภาพแรงงานที่นำโดยบาทหลวงกาปอง ซึ่งสหภาพนี้อยู่ภายใต้การดูแลของตำรวจอีกทีหนึ่ง เนื่องด้วยว่ารัฐบาลพระเจ้าซาร์กลัวว่าแรงงานจะเป็นพลังให้คณะปฏิวัติ จึงต้องควบคุมเอาไว้เป็นพิเศษ บาทหลวงกาปองผู้เป็นนายใหญ่ดูแลสหภาพนั้นก็เป็นตำรวจเช่นเดียวกัน แต่ว่าเขาก็เห็นใจเหล่าแรงงานจำนวนมากที่ถูกกดขี่ เมื่อแรงงานเริ่มออกมาประท้วง บาทหลวงกาปองจึงไม่ลังเลที่จะเข้าเป็นหัวเรือควบคุมการประท้วง และพาแรงงานจำนวนมากไปยังพระราชวังฤดูหนาว เพื่อไปทูลขอพระเจ้าซาร์ตามข้อเรียกร้อง ซึ่งข้อเรียกร้องนั้นมีอยู่ด้วยกันสามข้อใหญ่ๆ นั่นก็คือ หนึ่ง ลดเวลาการทำงาน สอง ปรับปรุงความเป็นอยู่ภายในโรงงาน สาม จัดระบบสวัสดิการและค่าแรงของแรงงานให้ยุติธรรม การเดินขบวนของแรงงานนั้นเป็นไปอย่างสงบ ฝูงชนจำนวนมากถือรูปพระเจ้าซาร์และร้องเพลง God Save the Tsar ดังสนั่นไปทั่วทั้งเมือง ทั้งบาทหลวงกาปองและผู้ชุมนุม ต่างก็คิดว่าการประท้วงนี้น่าจะจบลงด้วยดี และพระเจ้าซาร์จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น ในตอนนั้นพระเจ้าซาร์ไม่ได้อยู่ในเซนต์ปีเตอร์เบิร์กด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย เพราะฉะนั้นอำนาจการตัดสินใจในเรื่องนี้จึงถูกพิจารณาอย่างเร่งด่วนโดยเสนาบดีของพระเจ้าซาร์ที่อยู่ในพระราชวัง และนั่นก็เป็นปฐมบทที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อฝูงชนเดินทางมาถึงประตูชัยกรุงเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ทหารจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นทหารม้าฮุสซาร์หรือทหารมหาดเล็ก ต่างกระจายตัวตรึงกำลังเอาไว้จำนวนมากด้วยอาวุธครบมือ ฝูงชนจำนวนมากที่เข้าร่วมการประท้วง ต่างก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะพวกเขามาชุมนุมอย่างสงบ แต่เมื่อฝูงชนก้าวเท้าต่อไป เสียงปืนก็ดังขึ้น ปืนในมือของทหารยิงใส่ประชาชนที่ถือรูปพระเจ้าซาร์และร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าซาร์ ในขณะที่เสียงปืนดัง ทหารม้าฮุสซาร์ก็ปรี่เข้าประชิดตัวประชาชนในทันที ฝูงชนจำนวนมากที่เห็นทหารโจมตีใส่ก็วิ่งหนีกันให้วุ่น บาทหลวงกาปองก็หนีเช่นกัน เขาไม่นึกไม่ฝันว่าพระเจ้าซาร์จะตอบโต้รุนแรงเช่นนี้ ในเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้คนจำนวนมากต้องเสียชีวิตลง คาดการเอาไว้ว่ามีประชาชนเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คน และต้องบาดเจ็บอีกร่วมหมื่นกว่าคน ถือเป็นความเสียหายทั้งชีวิตและจิตใจขั้นร้ายแรง จนถูกขนานนามเอาไว้ว่าวันอาทิตย์นองเลือด หรือ Bloody Sunday เมื่อพระเจ้าซาร์ทราบข่าว เขารีบกลับมาที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กทันที แต่อย่างไรนั้นเขากลับไม่ทำอะไรที่จะกู้ภาพลักษณ์ของราชวงศ์ให้กลับคืนมา เขาเลือกที่จะรักษาศักดิ์ศรีของกองทหารพระเจ้าซาร์และคณะเสนาบดีเอาไว้ โดยแลกกับชื่อเสียงของพระองค์เอง เหตุการณ์ในวันนั้นกลายเป็นจุดเปลี่ยนต่อทั้งรัฐบาลพระเจ้าซาร์และตัวพระเจ้าซาร์เอง พระเจ้าซาร์ไม่ใช่พ่อหรือคนที่รักประชาชนอีกต่อไป เขาก็แค่คนที่หลงอำนาจ เป็นพวกบ้าเลือดที่ไม่สนใจประชาชน สถานะพ่อและคนที่ให้ความเคารพสูงสุดไม่มีอีกแล้ว ราชวงศ์โรมานอฟและพระเจ้าซาร์จบสิ้นแล้ว ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ในขณะนั้นเป็นเพียงแค่นิโคลัสจอมกระหายเลือดเท่านั้น หลังจากวันที่มีการสังหารประชาชนผู้บริสุทธิ์ไป แม้ว่านิโคลัสจะรู้สึกผิดแค่ไหน ก็ไม่มีวันจะหวนมาแก้ไขได้ มีหนำซ้ำ เมื่อประชาชนไม่ให้ความเคารพอีกแล้ว ปัญหามากมายก็ถูกโจมตีใส่พระเจ้าซาร์ไม่เว้นวัน ทั้งความล้มเหลวในการดูแลปากท้องประชาชน ความล้มเหลวของการดูแลสภาพความเป็นอยู่แรงงาน การสั่งฆ่าประชาชน และพาชาติไปปราชัยต่อญี่ปุ่น ซึ่งในขณะนั้นรัสเซียกำลังจะแพ้ญี่ปุ่นในสงครามรัสเซียญี่ปุ่นอยู่พอดี ด้วยเหตุนี้เองรัฐบาลพระเจ้าซาร์จึงตั้งสภาดูมาขึ้น และพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น แต่อย่างไรมันก็สายไปเสียแล้ว สภาดูมาที่เป็นเหมือนของเล่นของพระเจ้าซาร์ไม่อาจช่วยอะไรเอาไว้ได้ และราชวงศ์โรมานอฟก็ต้องพบจุดจบในการปฏิวัติรัสเซียเมื่อปี สองพัน สี่ร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นอีกสิบปีในเวลาต่อมา